สวัสดีนะคะวันนี้อยู่ช่อง
กลับมา
ปุ๊บปั๊บสองแปดดับเบิลสามนะคะ ตอนนี้เก้งหลุดออกมานะครับ โชคดีจริงๆ และน้องผมได้ทำการ เค ไอ แอล ทั้งโลกนะครับ สัตว์เลยน่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลย
เอาเข้ากรงฮิปโปทำไม แล้วเก้งมันก็เข้ากรงฮิปโปอะฮะ เอาขึ้นได้
เอาผมจะออกไงอ่ะ
เอาไม่ได้ ไปโดนฮิปโปซะ
เฮ้ยมาติดมาติด เฮ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เสร็จแล้ว
เย่
แล้วเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นบล็อกแดง
นี่คือน้องผมได้ทำการเคไอทั้งโลกนะครับ แล้วตอนนี้สัตว์ทั้งโลกก็ตายหมดเลยแล้วเลยสร้างใหม่จาก
เฮ้ย
ยีราฟสุดแสนน่ารักก็
กลายเป็นจระเข้
กลายเป็นจระเข้สุดโหดเหี้ยมนะครับ
โอเคให้เก้งมันอยู่กับฮิปโปเลยละกัน
และ ตอนนี้ผมก็จะมาสร้างกรงที่ผมบอกว่าจะสร้างให้ทุกคนดูแล้วนะครับ มา เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ วางมาตรงนี้ หลังจากนั้นต่อมาตรงนี้สองบล็อก
ผมว่าผมเครียทีฟดังเดิมดีกว่า
อ้าวสปอยเวอร์อยู่เหรอ
อืม เครียทีฟดังเดิมแล้วมันง่ายกว่า
ยึบโดดข้ามไปตรงนู้น
ผมน่าจะให้อาหารจระเข้ซาบ้าง
จึ๊บ เออใช่ น้องผมตั้งแต่เลี้ยงจระเข้มาน้องไม่ น้องไม่ให้อาหารมันเลยอ่ะโอ
ดูมั้นกินดูมันกิน ไปหมู งาบนะเดียว เอ้ยมัน
ทุกคนอยากให้ผมทำกรงกี่ชั้น สองชั้นหรือหนึ่งชั้น เอ้ยผมว่าหนึ่งชั้นมันดูง่ายกว่า
โอ้โหผมแค่เหยียบตรงนี้ลงมาตรงนี้ได้ ดีสักแค่ไหน ไอ้กรงอะไรเนี่ย กรงขังผม
<laughs>
<laughs> เอาขึ้นได้ตื่น
เอาขึ้นได้เหรอ
อืมแค่เหยียบตรงเนี่ยมันมีเสี้ยวบล็อกให้เราเหยียบเหยียบตรงนี้แล้วก็กระโดดไป
แต่ฝามันโง่มันไม่รู้
โอ้ขนาดแกล้งยังออกมาได้
เชื่อผมเชื่อผม
ให้ผมไปให้อาหารจระเข้ตามมาตามมา
อ่ะ
เอ้ยครั้งนี้พี่ชายให้บ้าง
คืออะไรไข่หมู
ใช่
นี่ อ่ะทุกคนดูนะครับจะเลยอู้มันอ้าปากโคตรน่ากลัวแล้วนั่นเนื้อหมู อ่าผมจะวางหมู
ผมให้ไปแล้วมันน่าจะมาอิ่ม
ไว้ตรงนี้ วิอุ้ยมันเข้ามากัด วางอีกตัว มัน ประมาณ โอ้โหกัดโคตรแรงเอาหมูกระเด็นออกมานี่เด่นเนื้อหมูโอ้โหหน้าจระเข้ทุกคนน่ากลัวมาก ซะที่ไหน ให้ผมซ่าอยากเข้าไปในกรงจระเข้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมน้องวางไกลยัง
อ่ะสร้างแล้วเดี๋ยวคุณให้
โอเคเราได้เห็นวิธีการกัดของจระเข้เฮ้ย มันจะเข้ามา <laughs> น่ากลัวน่ากลัวมาก ผมได้เผาของไว้ตรงนี้ ใช่ไม้หมด ผมต้องจำเป็นเอาวัตถุดูดวัตถุดิบอดดีดอดดุด จึ๊บ แล้วผมก็จะเอาอันนี้เป็นสร้าง แล้วอันนี้ทุกคนว่ามันเหมือนกรงจุลฟิกไหมอ้าว
เอ้า
ช่วยด้วยผมตก
ตรงนี้ผมเผลอขุด
ผมตก
ไอ้ตรงนี้ไม่มีสัตว์อยู่วางได้ สิริมงคล เออแล้ว เออพี่ชายตักน้ำมาเลยไหม พี่ชายถังเปล่าพี่ชายวางตรงนี้หมด
มาไปครับครองกันเลย
เอ๊ะตรงนี้ผมว่าผมเลี้ยงอืมตัวอะไรดี เลี้ยงสัตว์น้ำแล้วกัน
อุ้ย สองชุดสองชุดทุกคนสองชุด คิดดู เดี๋ยวตรงนี้น้องผมจะเลี้ยงสัตว์น้ำและทุบกระจกตรงนี้ทำไม
อืมมือลั่น มือมันลั่นไป <laughs> เอ้ามากันอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเผื่อเผื่อแบบอยากไปเล่นไงอยากลงไปเล่นกับสัตว์น้ำแต่เราก็มีสัตว์น้ำอยู่แล้วนะ
ตัวอะไร
ปลา ว่าแต่ปลามันหายไปไหน
ตัวไง มันตายหมดแล้วโอเคเอาเอาทั้งลูก
เออว่ะ มันไม่มีสิ่งใด
ลิขสิทธิ์มันไม่มีสิ่งใดมาแทนลิขสิทธิ์
ช่วยผมดู <laughs> ทำมันไม่ทำหาเรื่องตกน้ำหาเรื่องตาย เฮ้ยข้าวโตแล้วผมเพิ่งสังเกต ผลผลิตเต็มร้อยร้อยเต็มล้าน โอเคนี่ไม่ได้ผลผลิต อ๋อ ไก่คนนึงเข้าห้องน้ำคนสุดท้าย สารภาพมาไม่งั้นจะโดนเท้า
พี่ชาย
พูดเองเป็นเองพูดกลับไปรับคืน
ฮาคิสะทอน เฮ้ย เอาฟลามิงโก้ไหม
แล้วแต่
แต่ผมว่าผมต้องลดขนาดน้ำลง
ละมุดลำไยผมชอบละมุด ผมชอบกินลำไยตรงนี้อาจจะเป็นที่ครับของที่ไม่ใช่ที่เก็บของที่แคบมาก ว่ามันโคตรจะไรครับกับการฟาร์มเกษตรกรของเรานะครับทุกโคร ผมว่าผมขึ้นไปเล่นหมดเตียงดีกว่าผมอยู่ข้างล่างเตียงมานานแล้วปวดคอ เออ
ปวดคอครับแว้น
น้องผม เค ไอ แอล แอล ทั้งโลกและอาร์เมอร์สแตนมาแตกไม่มีอะไร
ถ้าท่านผู้ชมไม่กดไลค์กดติดตามให้ถึงหนึ่งล้านซับช่องใครก็ได้ แต่ทั้งคู่ก็ดีมาก ผมจะไม่แจกออนไปใน เอฟ เอ็น ดี Scaredy ซึ่งมันเป็นภาคใหม่ล่าสุด ถ้าใครอยากได้ก็ ดูให้จบ แล้วก็กดไลค์กดติดตามสองบ้าง จังหวะมันเหมือนนะหากินน้ำมันไว้จะบอก หากินน้ำผลไม้ทุกบ้าง
นกผมมันเป็นอะไรกับการกินน้ำผลไม้
ก็นั้นไงหากินน้ำผลไม้สักบ้าง แต่พี่ผมฟังผิด
<laughs> แต่กรงจระเข้มันดูฟุดๆไปหน่อยนะ
จะเปลี่ยนไหมล่ะ เย็นไหมล่ะ ยัดหน้าพี่ชาย
ไม่เป็นไรแต่ผมฟอร์มให้มันเท่มากกว่าเดิม
โอเคแล้วก็
เฮ้ยกรงนี้ จะเอาเป็นอะไรดีทุกคน เอาเป็นอะไรดี เฮ้ยกรงนี้ผมว่าเอาเป็นสัตว์ที่
โบซาโซ โบซาโซ
มันตัวเล็กๆเอาเอาตัวใหญ่ๆเลย แบบไม่ใช่ยีราฟนะ <laughs> เอาแบบปานกลางเหมือนพวกเสือฮิปโป แรดช้างอะไรแบบเนี้ย
เสือไลออนล้อเล่นไทเกอร์
ไอ้ไลออน
หาไข่ฟามิงโก้ก่อน ฟามิงโก้มันเขียนยังไงนะ
ผมชื่อนาโน
นาโน แนนโน
ไม่นะผมตกกรง <laughs> ผมตกไปอยู่ในกรงจระเข้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้
ทำไมหนึ่งทับสองมันสั้นจังวะ
คลิปเอาชีวิตรอดจากสัตว์ป่า อี พี ที่สองด้วยนะครับ บ๊ายบาย